สวัสดีครับ ผมนายประภาส ลิ่มกังวานมงคล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท Interlink Communication จำกัดมหาชน บริษัทนำเข้าสายสัญญาณที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราที่เราเรียกว่าเป็น Cat 6A Super S นะครับ ก็จะเป็นสายที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กมากนะครับ จากเดิมสายเส้นผ่าศูนย์กลาง 8.5 มิลนะครับ อันใหม่ก็คือ 7.1 มิลนะครับ ถ้าเราเทียบดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเราก็จะประหยัดพื้นที่ในการเดินสายได้อย่างมากนะครับ โดยที่ประสิทธิภาพยังเป็น Cat 6A เหมือนเดิมนะครับ ว่าวันนี้เองเนี่ยเราก็นำเทคโนโลยีรักโลกนะครับ เรื่องของ Smart Small Safe แล้วก็เราก็ยังมีเรื่องของสายโซลาร์เซลล์นะครับ ที่วันนี้เป็นเทรนด์รักโลกห่วงใยอนาคต เรื่องของลดพลังงานลดโลกร้อนนะครับ ก็ Interlink เองเนี่ยก็อยากฝาก product ของ Interlink ไว้ให้กับทุกท่านที่มาร่วมชมงาน ติดตามข้อมูลของ Interlink ได้ในเว็บไซต์ของเราก็คือ www.interlink.co.th หรือ Facebook Fanpage ก็คือ Interlink Fan นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ